โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็การกำจัดโรคภัยไข้เจ็บที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลกนี่แหละ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่หกสิบอาพาธสูตร อาพาธแปลว่าเจ็บป่วยสูตรที่เรียนรู้ต้นเหตุของความเจ็บป่วยและวิธีแก้ไขที่มีประสิทธิภาพที่สุด สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีใกล้พระนครสวัสถี ก็สมัยนั้นแลท่านพระคิริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระคิริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ขอประทานพระวโรกาสขอ พระผู้มีพระภาคได้โปรดอนุเคราะห์เสด็จเยี่ยม ท่านพระคิริมานนท์ยังที่อยู่เถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระอานนท์ ถ้าเธอพึงเข้าไปหาแล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่คิริมานันทภิกษุไซ ข้อที่อาพาธของคิริมานันทภิกษุจะพึงสงบระงับโดยพลันเพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ สัญญาสิบประการเป็นไฉนคือ อนิจจสัญญาอนัตตาอสุภะอาทินวะปหานะ วิราคะนิโรธะสัพพโลเกอนาภิรตะสัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา อานาปานสติ นะมีอยู่สิบข้อ นะในสิบข้อนี้ก็นะเอาข้อเดียวกันแล้วกันนะวันนี้อ่านข้อเดียวให้ฟัง นะแล้วก็ วันหน้าค่อยมาลงรายละเอียดนะลองฟังดู ดูกระอานนท์ก็อาทินวะสัญญาเป็นไฉน นะอาทินวะเนี่ยแปลว่าโทษสัญญาแปลว่าความหมายรู้หมายรู้ให้ได้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นโทษ ดูกระอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีที่โคนไม้ ก็ดีอยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดีย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่ากายนี้มีทุกข์มากมีโทษมาก เพราะฉะนั้น อาพาธต่างๆจึงเกิดขึ้นในกายนี้ คือโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรคทุกโรค ที่อยู่ในชีวิตของเราเรียกว่าโรคกาย ที่เหลือก็คือการยกตัวอย่างว่าโรคอะไรบ้าง โรคศีรษะโรคที่ใบหู โรคปากโรคฟันโรคไอโรคหืดโรคไข้หวัดโรคไข้พิษ โรคไข้เสื่องซึมโรคในท้องโรคลมสลบโรคบิด โรคจุกเสียดโรคลงราก โรคเรื้อนโรคฝีโรคกลากโรคมองคลอ โรคลมบ้าหมูโรคหิดเปื่อยโรคหิดด้านโรคคุดทราชหูด โรคละอองบวมโรคอาเจียนโลหิตโรคดีเดือดโรคเบาหวานโรคเริมโรคผุพองโรคริดสีดวง สรุปแล้วก็คือโรคทุกโรคในชีวิตของเรา นะมีต้นเหตุดังนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสอาพาธมีปิตตะไฟฤทธิ์ร้อนเป็นสมุฏฐานเป็นเหตุ อันนี้ภาวะร้อนเกิน อาพาธมีเสมหะน้ำฤทธิ์เย็นเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีลมฤทธิ์เย็นเป็นสมุฏฐานพวกนี้ก็ภาวะเย็นเกินเป็นเหตุ <coughs> อาพาธมีไข้สันนิบาต ร้อนเย็นดินน้ำลมไฟแปรปรวนพิการ อันนี้เย็นตีกลับเป็นร้อนร้อนตีกลับเป็นเย็นพันกันมั่วไปหมดนะ นี่เป็นต้นเหตุของโรค อาพาธอันเกิดแต่ฤดูแปรปรวน นะอาพาธอันเกิดแต่การบริหารไม่สม่ำเสมอ อาพาธอันเกิดแต่ความเพียรเกินกำลัง อาพาธอันเกิดแต่วิบากของกรรมนะวิบากกรรมก็มีผล ความหนาวความร้อนความหิวความกระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ ย่อมพิจารณาเห็น โดยความเป็นโทษในกายนี้ด้วยประการดังนี้ดูกระอานนท์นี้เรียกว่าอาทินวสัญญา นะ สรุปแล้วก็พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าโรคเกิดจากวิบากกรรม นะพลังวิบากกรรมในอดีตและปัจจุบัน อย่างละหนึ่งส่วนสังเคราะห์กัน นะ ไป สังเคราะห์ร่วมกับ นะเขาจะไปจับหรือว่าไปสังเคราะห์ร่วมกับภาวะร้อนเย็นไม่สมดุล ทำให้เกิดโรคได้ทุกโรค นะส่วนวิธีจะหายโรคได้ทุกโรคก็ต้อง นะทำวิบากดีกำจัดกิเลสบำเพ็ญกุศลให้เกิดวิบากดีขึ้น แล้วพลังความดีนั้นพลังบุญกุศลนั้นก็จะไปจับเอากับนะไป จับกับสมดุลร้อนเย็นที่เราจะต้องเรียนรู้การทำสมดุลร้อนเย็น นะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อยในสังคีติสูตร นะก็พลังวิบากดีก็ไปจับกับสมดุลร้อนเย็นก็ ทำให้สร้างเซลล์ให้แข็งแรงสลายโรค ทุกโรคออกไปได้ สลายโรคแล้วก็ขับโรคต่างๆออกไปจากชีวิต ก็ทำให้เราแข็งแรงอายุยืน นี่ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้โดยใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่าย นะในจัตตาริสูตรใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่าย อาหาร ยาหรือวิธีการรักษาโรค ที่อยู่ใกล้ตัวเรา นะที่อยู่ใกล้ตัวเราอยู่ใกล้ตัวอยู่ในตัวเรา มาปรับสมดุลชีวิต นะอย่างมหัศจรรย์ อันนี้คือความมหัศจรรย์ที่อาจารย์ได้ค้นพบว่าไม่น่าเชื่อว่ามีสิ่งนี้ในโลก นะสามารถที่จะลดโรคทุกโรคได้อย่างมหัศจรรย์ นะอ้าวก็ลองดูนะท่านใดปฏิบัติได้ดีได้ถูกตรงองค์ประกอบของชีวิตลงตัวก็ สามารถที่จะทำให้โรคลดลงได้อย่าง มหัศจรรย์ทีเดียว นะบางท่านก็ลดลงฉับพลันทันทีเลยบางท่านก็ น่ารอเวลาหน่อยน่า อ้าวเดี๋ยววันหน้าค่อยมาเรียนรู้เพิ่มนะรายละเอียดต่างๆ ทั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บทั้งเรื่อง นะเรื่องด้านร่างกายนะด้านเหตุการณ์ไปจนถึงด้านจิตใจนะก็ค่อยมาเรียนรู้เพิ่มเติมกันไป ว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างนะให้ชีวิตเรานั้นพ้นทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายต่างๆนะและไปสู่ความ ผาสุกทางจิตใจร่างกาย นะเกิดสิ่งดีๆขึ้นเรื่องร้ายๆลดลง นะเราจะปฏิบัติอย่างไรกันบ้างก็อ้าวมาเรียนรู้กันต่อไป ในโอกาสต่อไป วันนี้หมดเวลาแล้ว นะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับกันทุกท่าน สาธุ คารวะธรรม คารวะผู้อายุยาว คารวะหมู่กลุ่ม เด็กคารวะผู้ใหญ่ เจริญศีลสาธุ